สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้เมนูไอ้แกงเนื้อ แกงอ่อมเนื้อ
ออม แกงอ่อมมื้อนี้
เศษเนื้อ
<laughs>
ข้าวเหนียวร้อนๆอากาศร้อนๆ
ฮ้อนแท้ๆ เติมน้ำก่อน บ่มีผักกับมื้อนี้ ซดน้ำอย่างเดียว ฮ้อนๆเลย ปรุงจากเตาใหม่ๆ
เนื้อติดมันค่ะ เนื้อเศษติดมัน
กำลังพอดีเด้อ นึบๆบ่เปื่อยโพด
ข้าวก็ร้อน แกงก็ร้อน อากาศก็ร้อน
<laughs> เอ็นมัน
ยำได้บ่
พอดี แซ่บ
ฟังเสียงคือปวดปวดแท้
เสียงเอ็นมัน
ตอนเนี้ย
เหี่ยย่อยแล้วบัดนี้
ค่ะ
ฮ้อนอะ
บ่ได้ฮ้อนเล่นๆเด้
เอาเห็ดบุ๊บ
เฮ็ดอิหยังยามนี่
เห็ดโคนแล้ว เอาย่ำเลยนะ นี่คือเอาเหรอ ก่อนฝนตก แกงอ่อมใส่มะเขือ
ใส่ต้นหอม ดอกหอม บักเขือ ผักชีลาว
งัวหน่อยเลยเนาะ กินอ่อนอยู่เลย ค่อยดี งัวบ่เฒ่า นิ่มไม่เช็ดเฮียเหรอ ซึมเลยเฮียซึมเลย
คันไผมักขมจักหน่อยก็ ใส่ดีนำก็ได้จักหน่อย <coughs>
บางคนก็ใส่ทอดขี้เพี้ยเด้เพี้ยก็ใส่ ขี้เพี้ยหยอด หยอดหอม แต่อย่าใส่หลายนะ
สำหรับ
ใส่ดีใส่ขี้เพี้ย อ่อม
อ่อมใส่เลือดอยู่บ้านนะใส่เลือดนำ แล้วแต่สูตรแล้วแต่จังหวัด
แม่น
กินบ่คือกันเฮ็ดบ่คือกัน
ในจังหวัดก็แต่หมู่บ้านก็กินบ่คือกันกันล่ะ คนละแบบ แต่ลาบยังบ่คือกันเนาะ ลาบทางบ้านฝัก มุนๆแล้ว
แบบบ่ต้องยำแล้วก็บ่ใส่เลือด
อืม
ลาบเบิ่งเลย
แม่น
ลาบละเอียดพันซอยเอาซอยบางๆ ใส่เลือด
เอา ไปงานแต่งไปงานอิหยัง งานบุญงานเดิน ต้องไปฟักลาบให้เขาเจ้าแหมต้องฟัก เสียงฟักลาบมันกัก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 แล้ว ตอน ตี 4ตี 5
จำแห้งปีนสลัดถาด เปิดพัดลมก็บ่เย็น คือซอยตอนใหญ่เถอะวะ เจ้าของนี่ล่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเศษพวกเนื้อสิไปแกงใส่แบบฟักหอมมันแซ่บเนาะ แกงฟักหอมแกงเนื้อใส่ฟักหอม
อยู่บ้านมีอยู่ติฟักหอม
จักว่า
คิดว่าบ่มี คิดว่าน่าจะเป็นฟักยาวๆอ่ะ
อืม มันเป็นหน่วยใหญ่ๆแล้ว
ใหญ่กลมหรือใหญ่ยาว
ทั้งกลมทั้งยาวสมัยยาวๆออกยาวๆน่ะ
นั่นละถ้าแต่น้อยๆเคยเห็นก็แสดงว่ามีค่ะแต่น้อยๆบ่เคยเห็นก็แสดงว่ามันบ่มี
อืม หน่วยยาวๆ มันก็บ่ยาวปานใดดอกแต่มันก็ ใหญ่
สงกรานต์นี้เนาะคนแตกแตนแท้ๆนะมันร้อน
<laughs> เตรียม เที่ยวให้สนุกเลย สงกรานต์ แต่ว่าเดินทางกันระวังอันตรายเลยเนาะเพราะว่าเนาะ รถมันหลาย จับคนเมาคนเนี่ยล่ะ
เบิ่งกันนะคือเคลียร์ไปเคลียร์มาอยู่แต่ตอนนี้ เหงื่อท่วมหน้า
อืม
คือบ่กินละเอ็น
หืม ไม่เห็น
เนี่ย
อืม อืมเนี่ย
อืม
ไหลดูดูเด้อ ห่อนทั้งห่อนทั้งแซ่บ ตอนนี้ตอนนี้
ยำได้บ่
แซ่บ
เป็นหยังวะ
เผ็ดมีสดน้ำสำลัก
ถ้าสำลักแห้งๆแบบเป็นตาตายมากเลยเนาะ
อืม
มันขึ้นสมองขึ้น
เกี่ยง
เอาเด้อ คำเขา
สุดท้าย คำหน่อยไป
ปกตินะคะมัน อากาศอันนี้นะ มันจะเป็นไข้แล้วเด้ อันนี้อากาศมันร้อน มันก็จนบ่เป็นไข้อ่ะ
มันต้องกิน แม่มันต้องกินร้อนๆสิล่ะ มันจะสิบ่เป็นไข้
เถื่อ มีแต่เหงื่อ ร้อนเอาเด้อค่ะบัดนี้สิไปละค่ะร้อน จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะคนที่เข้ามารับชมคลิปค่ะขอบคุณค่ะไว้พ้อกันมื้อหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ